หนึ่งสองสามมันเฒ่าแล้วมันเฒ่าจักหน่อยแล้ว
ตุน บางเนี่ยมันดอกไงแล้วพี่น้อง
จ้าดอกน้อยก็มีดอกเดียว
มันดอกเท่าแล้ว อือ โอ้ยฝนตกพี่น้อง ฝนตกฝนตก พี่น้อง มาเข้าป่าหาเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดน้อมือนี่ พี่น้องเอ้ย ตำหมานบ่เนาะ ทีมงานเก่าแล้วพี่น้อง มามือว่านนี้ได้อยู่ดิ ได้หลายอยู่ ก็เลยมาล่องเบิ่งอีก เฮ้ย เจ้าว่าเฮ็ดพอออกสั่นพี่น้อง ไป เขาไปเบิ่งกันพี่น้อง เฮ็ดพอปะนะ โอ้ ปาดพี่น้อง ต้นย่างต้นนี่แม่คือโพดเลย แม่นอีหยังนี่กำนั่นนี่แม่ ต้นย่างเป็นขี้หูดพี่น้อง มันเป็นขี้หูดขี้ตูด อันนี้เฮ็ดอีหยังเนาะพี่น้อง เฮ็ดอีหยังมันกินได้บ่เนี่ย เฮ็ดอีหยังบุเดี๋ยวไปถามหมู่กันพี่น้อง เฮ็ดอีหยังบุ น้อง สายลุยดาวพ่อจักดอกไป โอ้ มือนี่ลุยน้อมกับลุยดาวบ้านนี่พ่อจักดอกอยู่พี่น้อง นะ เฮ็ดไผเฮ็ดมันเนาะ ย่างไปพ่อจังเห็นเด้พี่น้องเฮาบ่จักป่าเนาะ เฮากะตุปัดตุเปไป ย่างไปสั่นละพี่น้องเด้อ แนวเฮาบ่รู้ป่าเนาะ มันป่าทางไกลพี่น้อง ปาดพี่น้อง
จ้า เจอแล้ว
สี่
สี่
สี่ดอกเลี้ยงกันเลยดาวดอกบักไง สี่ดอกนี่เต็มกระตาเลยพี่น้อง ปาดที่ทู หนึ่ง ฝ่าเด้อ
จ้า
สองคุ้มค่าเลยเนาะ สาม
ยังจะสิไหวเนาะ
สี่โอ้ยขันมอมาเห็นมึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย กอเดียวมึงเนี่ย โพดโพครับพี่น้องเอ้ยเอาใส่กระตาบัดนี้ เออเพิ่นฮอตแต่สิ ฮอตแต่สิพอนี่จุ่มเดียวบังพี่น้องละ เต็มกระตาเลยเห็นอย่างนี่น้อง
เฮ็ด เฮ็ดดินอีหยังแบบนี้
ไป ไปต่อ
อ้อมโพ่นนี่กันนะ
จ้ะ โอ้ย เอาจุ่มนี่ มันหลายแต่ว่ามันกระเถานะพี่น้อง มาได้สักระยะสักพักหนึ่งแล้วพี่น้อง ได้พ่อได้แกงแล้วละเฮ็ดก็ได้ เก็บซอยกันพี่น้อง บานนี้สิมาขามสะพานบานพี่น้อง สิไปอีกฝั่งหนึ่งได้บ้าน ไปแล้วบาน อาขามสะพานพี่น้องขามสะพาน ขามขัว ขามขัวพี่น้องขามขัว นี่พี่น้องก็ได้จัก ละละได้จักน้อยละละนี่ได้กินแกงแล้ว
ได้ปนแล้วจ้า
จ้ะไปตุ้น
เดี๋ยวหนูหนักให้แม่ยดาวความวิทย์ก่อนยันขัวหัก
โอ้ยมันบ่หักดอกขัวใหญ่ปานนี่ ไป
หนูขยานเนาะหนูอ้วน
เอ้ย เป็นญาติพี่น้อง
เอาเห็นไหนคอยสิไปได้ฮั่น
ไป ไปไป
โอ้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 อีแม่อีพ่อเอ๋ย
ถอดรองเท้าฉัน เพิ่นบอกกันพี่น้อง ระวังดีๆเด้อพี่น้องเอ้ยสะพาน นี่น้อยอย่างนี้นี่ไม่ ไม่แกนหล่อนนี่พี่น้องนี่ ระวังดีๆเด้อ นี่ พี่น้องเอ้ย ข้ามสะพานพี่น้อง ขัวขัวข้ามไปฟังทั้งปุ่น มาเที่ยวก่อนกับมาข้ามขัวอยู่นี่แหละพี่น้อง พวกหนึ่ง อยู่ฟังทางปุ่น ย่างสองคนกำลังสิขวมมากปุ่นพี่น้อง ไม้นี่เป็นไม้ ไม้แกนหล่อนอย่างดี สิแม่นมันล่มจากฟังนี่ปลายมันอยู่ฟังปุ่นพี่น้อง
ได้ขัวกันเด้อ
จ้าใต้ขัวแบบโบราณนี่พี่น้อง
มาแถวมา
มามาทาเพื่อนแน่ปุ่น ทาผู้นั้นแน่น่ะ
โอ้ย ที่บ่ได้ถอดเกลือบ่ของมัน สิทอดพวกหยังมา
มามา ขามมาแล้ว
รวมแล้วค่ะ
เสียงนกหยังพี่น้อง ปูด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 เสียงนกเนี่ย เสียงกำนันอยู่ไกลพี่น้อง เอาเห็ดอีหยังพี่น้อง เห็ดอีหยัง โอ้เห็ดเผิง เห็ดเผิงอีหยังบ่พี่น้องแต่ว่าเห็ดเผิงมันกินได้เด้ เดี๋ยวไปถามหมู่เขาเจ้ากันพี่น้อง เห็ดเผิงหยังบ่ เห็ดไข่ เห็ดไข่พี่น้องเห็ดเฮ้ยไม่ใช่ เห็ดอันนั้นตัวนี้พี่น้อง เห็ดปวกดอกเดียว ว่ามันเห็ดไข่เห็ดปวกดอกเดียวพี่น้อง กำลังดอกงามๆ เห็ดแดงพี่น้อง เห็ดดินแดง ดอกงามอยู่ เห็ดดินแดง เห็ดอีหยังพี่น้อง เห็ดดินขาวเนาะ เห็ดดินขาวดอกน้อยๆพี่น้อง ย่างมาสักพักหนึ่งเขาจะสิมาพอดอกเดียว พี่น้อง เพื่อนอยู่ทางคุณ เฮ็ดอีหยังนี่พี่น้อง เฮ็ดไตเบียบ่ เฮ็ดไตเบีย เฮ็ดไตเบีย เฮ็ดไตเบียออกเฮ็ดกินก็ต้องออกแล้วพี่น้อง ย่างไปเบิ่งพี่น้อง นี่ ตรงนี้พี่น้อง บัดสิพ่อมาพ่ออยู่น้ำทาง ไม่เตียงพี่น้อง เอา ก็พอเท่ากันได้ดอก ก็ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ สองดอกเห็ดแดง เห็ดดินแดงพี่น้อง เห็ดดินแดง ผลทีมงานเฮา โอ้คือดอกงามแต่พี่น้องดอก จ้า
ในบ่แม่น คนมาเก็บแล้วเขาเอาถิ่ม
พระเจ้าบ่เอา
จ้า
พี่น้อง
สายแก็บสายจมอีลมต้มสุก
เอาฝนตกห้ำระบาดพี่น้องเอ้ย
ยาก
มันสิได้เมื่อซะบ่มือนี่ แสกันนะผลงานเฮามือนี่ ตุน
แก็บสายจม
ป้าดพี่น้อง
ต้มสุก
ไปเลยจ้ะ ไปเลยไปเลย โอ้พี่น้องมันเอาอุบาทอุพโลพี่น้องเลย ไปแถมันฝนสิตก
โอ้ยฝนตกเที่ยงนี้ขอออกสองสามพันเนี่ยก็บอก
นะพี่น้อง งามครับ ความงาม สวยงาม
แต่ละแต่ละหมู่เฮา
ตั้งนาพนละเดินเลย เห็นยังว่าแต่มันเห็ดพี่น้องเอ้ยมาหาเห็ดตาไล่ ตาไล่น้ำเห็ด
มาเด้อมาเด้อ
อุ้ย มันยังนี่ตุน
พระเจ้าแจ้งให้พอจ้า
ป้าที่โทษพี่น้อง ก็สิโพดสิโพปานนี้อยู่บ่มาเคลียร์ค่ะเคลียร์แน่แต่บางเนี่ย
จ้าก็บ่เหลือพ่อดอก
มันสิหลายคักแต่หัน มันเป็นห้อยไก่ตุน
บ่ห้อยก้นจ้า
ห้อยคนเคลียร์เห็ดผอพี่น้อง
มึงทำง่ายนี่ขนาดบัดเดียวมันคนเขาเยอะเยอะ
เห็ดดินขาวไงพี่น้อง แต่ว่าเฒ่าแล้วล่ะ เกิดอยู่ห่มอัน ฝนตกพี่น้องมาพ่อเห็ด เห็ดดินเฒ่า ดอกร่วงโรยแล้ว โอ้ยฝนตกพี่น้อง ฝนตกฝนตก ไปไปเข้าโฮมซะก่อนโอ้ยต้นไม้ไง เข้าโฮมซะก่อนเข้าโฮมซะก่อนพี่น้อง พระเจ้าแห่งว่าบ่ให้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ได้ฝนตกฝนลง เออมีแต่ต้นไม้ไง ฟ้ากะห้องพี่น้องมึงเนี่ยฝนตก ไปไป พุ่นโฮม ไปเข้าโฮมซะก่อนพี่น้อง
เอาตัวเบิ้งคุณน่ะละ
ผลงานมือนี่พี่น้อง
ไผก็ได้ยินอยู่
หลายบ่ตัวว่า
เต็มกระตา
นี่ดอกนี่ก็ยิ้มประตูผู้เดียว
โพดโพน้ำมึงเนี่ยพี่น้องเต็มกระ
เอาอันนี้ออกก็นะเพิ่น
อืมกินดอกนี่แหละ
ตาเฮ็ดไข่
ตั้งโซ่ไว้เป็นว่าดอกใหญ่ๆเฮ็ดไข่
อืม
โอ้ยเฮ็ดอีหยังบุเฮ็ดอันนางัวเฒ่า
เน่าบ่
ไข่พี่น้อง
เอาซื่อๆเอาไปถิ่มซะให้มันย่าง
นี่ดอกซ้ำนี่เขามันแสบละ
เออ
จก
ผลงานมือนี้พี่น้อง เมื่อยฝนตกห่ำ
จกแล้วเดี๋ยวตั้ง
ฝนตกห่ำเลยพากันมานั่งเศร้าอยู่อัน
ไปเขาไปหาเชียนเฮ็ดพอนี่เขาจะไปซื้อไป
อืม
ไปนี่
ไปบ่ได้ดอกทางนี้ ความบ่ได้
เป็นได
มันต้องไปหนีซะก่อนนั้นจังสิไปได้
อันนี้ฝนตกเลยมาพักซะก่อน
แน่ไปมันมีรถเอาไป
พักพักเอาแรงซะก่อนพี่น้อง
น้ำก็บ่มีครัวมากิน
มีเอามาอยู่
บ่
หิวบ่
งาม
ย่านหมู่เจ้าล่ะหิว
มีผู้กินบ่
อยู่ในด่านมีอยู่ในกระเป๋ามีเด้บ่เอาน้ำบ่ได้เด้ ต้อง
ถ้าเพิ่นมาล่างกัน
ความพร้อมต้องมีได้พี่น้องยาดมยาอมโบตัน ยาปวดหัวยามีเบิด
หลายที่ในห้องคน
นี่มัน
เลย
มีเท่านี้
ถ้าเราเฮ็ดอันข่อยได้บ่หั่นมันมันเฮ็ดอีหยังยายจังซี่มันกินได้อยู่
นี่แหละพี่น้องมันฝนตกพอดีก็ออกมา
ก็กินได้นะ
ใส่เห็ดนกเป่านกเอาเห็ดงามๆโชว์กันน่ะ ดาวหนึ่งสอง หนึ่งสองทีมงานเฮาพี่น้องหนึ่งสอง บ่ทันได้เมื่อยเด้ยังไปได้เด้พี่น้อง
ไปได้เยอะ
ยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ ป้าดอ่อนซ่อนเห็ดไข่ดอกนั่นเนาะ ป้าดดอกเดียวก็พ่อปนดอกบ่ต้องเอาหลายดอกดอกพอแล้ว
เกี่ยวเราบ่อยู่เงาก็ย่อมมันไผเกิดอยู่
บ่แล้ว
เขาทนบ่ได้
ไปเมื่อพี่น้อง
เทียบไปหอดเฮียน
ได้หลายแล้วเต็มกระ
ว่ามันรักหยังได้นักงาม
เต็มกระบุงเต็มกระตาทุกคนแล้วพุ่นนี่ก็เต็มกระตาคือกันเด่น
เออ
บ่มีผู้ใดหน่อยดอกพี่น้องเอ้ยได้หลาย
อืม
เมื่อปัจจุบันนี้